สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง KRUPAOMATH Channel ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปการสอนดีๆ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
โจทย์ข้อที่สามนะครับโจทย์บอกว่าวันนี้ร้านค้าขายเครื่องดื่มได้สามร้อยสี่สิบแก้วโดยเครื่องดื่มสามร้อยสี่สิบแก้วนะครับเป็นกาแฟหนึ่งร้อยห้าสิบแก้ว เป็นชาเจ็ดสิบแก้วและส่วนที่เหลือนะครับเป็นน้ำผลไม้ โจทย์ถามว่าร้านค้าขายกาแฟ คิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนน้ำผลไม้อ่ะอย่างแรกเด็กๆมาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรและสิ่งที่โจทย์กำลังเทียบคืออะไรนะครับจากการอ่านโจทย์ในเมื่อกี้นี้นะครับเด็กๆสังเกตเห็นเลยว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามว่าร้านค้าขายกาแฟนะครับแสดงว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับจำนวนที่ขายกาแฟอ่าว่ามันคิดเป็นร้อยละเท่าใดเมื่อเทียบกับจำนวนน้ำผลไม้ถูกไหมครับแต่จากการอ่านโจทย์โจทย์ได้บอกน้ำผลไม้มาไหมครับโจทย์ได้บอกมาไหมครับ โจทย์ไม่ได้บอกเรามาแต่บอกอะไรเรามาครับโจทย์บอกว่า ร้านค้าขายเครื่องดื่มได้สามร้อยสี่สิบแก้วซึ่งเครื่องดื่มในในเครื่องดื่มสามร้อยสี่สิบแก้วเนี่ยเป็นกาแฟหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วเป็นชาไปเจ็ดสิบแก้วและส่วนที่เหลือเป็นน้ำผลไม้แสดงว่าถ้าเด็กๆอยากรู้น้ำผลไม้ นะครับหนูจะคิดยังไง ถ้าหนูอยากรู้น้ำผลไม้หนูก็จะต้องเอากาแฟกับชาทำอะไรกันก่อนลูก เอามารวมกันก่อนถูกไหมครับและถึงจะเอาไปหักออกจากน้ำ เครื่องดื่มทั้งหมดถูกไหมครับเพราะถ้าเราลบออกปุ๊บส่วนที่เหลืออ่าถ้าเราเอากาแฟรวมกับชาแล้วไปลบออกจากเครื่องดื่มทั้งหมดส่วนที่เหลือมันจะเหลือแต่น้ำผลไม้ถูกไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณกันนะมาก่อนอื่นเรามาหาน้ำผลไม้กันก่อนเลยดีกว่า อ่ะน้ำผลไม้เราเกิดจากนะครับเครื่องดื่มทั้งหมดอ่ะจำนวนเครื่องดื่มทั้งหมด อ่ะและเราก็ลบจำนวนของกาแฟกับชารวมกัน อ่า นะครับจำนวนเครื่องดื่มทั้งหมดของเรามีทั้งหมดกี่แก้วลูกมีทั้งหมดสามร้อยสี่สิบแก้ว และ ส่วนกาแฟกับชานะครับกาแฟมีหนึ่งร้อยห้าสิบแก้ว ชามีเจ็ดสิบแก้ว นะครับเด็กๆเอามารวมกันแล้วไปลบออกจากเครื่องดื่มทั้งหมดนะครับที่เหลือก็จะเหลือแต่น้ำผลไม้นะครับมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูกสามร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบนะครับก็จะได้เป็นสองร้อยยี่สิบ นะครับลบกันหนูก็จะได้คำตอบออกมานะครับน้ำผลไม้ก็จะเหลือเป็น สามร้อยสี่สิบลบสองร้อยยี่สิบนะครับได้เป็นเท่าไหร่ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ลูกเหลือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแก้ว อ่ะนะครับเมื่อเราได้น้ำผลไม้แล้วเด็กๆไปวิเคราะห์กันว่าโจทย์ถามกับโจทย์เทียบอะไรนะครับอ่ะโจทย์ถาม โจทย์ถามเกี่ยวกับอะไรลูกโจทย์ถามเกี่ยวกับจำนวนกาแฟใช่ไหมว่าร้านค้าขายกาแฟได้เท่าไหร่อ่ะ อ่ะส่วนสิ่งที่โจทย์เทียบนะลูก โจทย์เทียบกับอะไรลูก โจทย์เทียบกับจำนวนอะไรร้านค้าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนน้ำผลไม้แสดงว่าโจทย์กำลังเทียบกับจำนวนน้ำผลไม้เนาะอ่ะเราก็เขียนตั้งเลยว่าเป็นจำนวนน้ำผลไม้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มหาร้อยละกันนะครับวิธีการหาร้อยละง่ายๆเนาะเอาสิ่งที่โจทย์ถามหารด้วยสิ่งที่โจทย์เทียบนะครับโจทย์ถามถึงอะไรโจทย์ถามเกี่ยวกับกาแฟกาแฟมีแก้วลูกอ่ะจากการดูเนาะกาแฟมีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วนะครับ อ่าถามว่าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละเท่าใดของน้ำผลไม้แสดงว่ากำลังเทียบกับน้ำผลไม้น้ำผลไม้มีกี่แก้วลูกเราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยน้ำผลไม้มีเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยเลยลูกหนึ่งร้อยยี่สิบแก้วอ่าหนูก็หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ และอย่าลืมว่าการที่เราจะแปลงเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เด็กๆต้องคูณด้วยอะไรครับหนูจะต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเสมออ่าโอเคถึงเวลาที่เรามาตัดกันแล้วอ่ะเริ่ม ศูนย์ข้างบนหนึ่งตัวตัดศูนย์ข้างล่างหนึ่งตัว อ่ามีแม่อะไรตัดได้อีก สิบกับสิบสองใช้แม่สองได้ไหมลูก ได้ไหมครับอ่าถ้าใช้ได้หนูใช้แม่สองตัดไปก่อนก็ได้มา สองห้าสิบนะครับได้ห้าครั้งแล้วก็สองหกสิบสอง อืม ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบหารหกได้ไหมอ่ะเด็กๆลองไปตั้งหารก็ได้นะครับเพื่อหารได้ อ่ะลองดูนะครับ อ่ามาหารข้างๆกันอ่ะหกหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ไปก่อนหกหารสิบห้าได้ไหมครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดเกินดังนั้นได้แค่หก สอง สิบสองนะครับห้าลบสองเหลือเป็นสามและดึงศูนย์ลงมาหกอะไรได้เป็นสามสิบลูกหก ห้า สาม สิบเฮ้ยพอดีเป๊ะเลยไม่เหลือเศษเลยนะครับแสดงว่าหกตัดหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหารหนึ่งร้อยห้าสิบได้ยี่สิบห้าครั้งดังนั้นทำการหารเลยนะครับหก หนึ่ง หก หกหารหนึ่งร้อยห้าสิบได้กี่ครั้งลูกหกหารหนึ่งร้อยห้าสิบได้ยี่สิบห้าครั้งเรียบร้อยแล้วอ่าข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วต่อไปเหลือข้างบนนะครับยี่สิบห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ลูกยี่สิบห้าคูณห้าได้เป็นอะใครท่องแม่ยี่สิบห้าได้จัดการเลยนะครับยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อยยี่สิบห้าได้แล้วอ่าดังนั้นนะครับคำตอบตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็ตอบว่าร้อยละยี่ร้อยละอ่ะตอบร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคนะครับ เรียบร้อยแสดงว่าร้านค้าขายกาแฟคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของจำนวนน้ำผลไม้นะครับ แค่นี้เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปนะครับ